ทุกคนวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีโยนไกลกันนะครับ ก่อนอื่นเสกตัวปลอมของเรามาก่อนแล้วก็แล้วก็จับแล้วก็ทำแบบนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้อีกที และหลังจากนั้นก็ อืม หรือว่าทำแบบนี้ก็ได้
เฮ้ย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 อะไรอะไร หาเรื่องยังไม่ถึงเวลาต่อสู้เลย
หรือว่าทำแบบนี้ก็ได้ เอาอยู่ใกล้ๆแล้วก็
เฮ้ยนาทีกระโดดทำไมอ่ะเฮ้ยโกงนาทีกระโดดอ่ะ
บินขึ้นไป
มันก็กระโดดได้หรือเปล่าฮะ อี
นั่นแหละแต่ว่ามันก็มีวิธีอีกอันหนึ่ง
ขนาดนาทีไม่กระโดด ไม่ไกลมัน
แต่ว่ามันก็มีวิธี
ปีนบันได
หลายอย่างเลย
ปีนบันไดหนีปีนบันไดหนี
นั่นแหละ โยนไกล
เรา
อ่า เอาไว้แค่นี้
เรา มงคล